ขอเสียงปรบมือให้กับส,มสโมสรโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลยังสิต SBS Cheer. SBS เ h e e r นะครับขอเสียงประมือให้น้องๆด้วยนะครับจะเห็นว่าเรียกค่ายากกันนะครับครับผมถือว่าเป็นทีมน้องใหม่นะครับที่เข้าทำการแข่งขันนะครับขอเสียงประมือให้กับทีมสโมสรจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเ t l e m e n SBS If you ain't been a, S -B a part S -B of it, at least you got to witness. SBS -S, Champions. ขอเสียงปรบมือให้กับ SBS Cheer ด้วยครับ